โลก ดินแดนที่อาศัยของเหล่าสิ่งมีชีวิต ช่างงดงามใต้ฟ้าสีคราม แต่ทว่าบนดวงดาวนี้มีสัตว์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิดกำลังประสบกับปัญหาการสูญพันธุ์อยู่ ขณะนี้พวกเราต้องลุกขึ้นสู้แล้ว เพื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายและเพื่อตัวเราเอง
คนนั้นอาโอยามะคุงอย่างนั้นสินะ
เหมียวโปรเจกต์ทำงาน
ฮะ
พวกเธอเป็นสาวที่ถูกเลือกมาเพื่อทำหน้าที่ปกป้องโลกใบนี้
เราไปกันเถอะครับ ผมจะพาเลดี้ทุกคนไปปฏิบัติหน้าที่เองนะ
อะไรนะ แมวเหรอ
ลุกขึ้นมาสู้ซะเหมียวอิจิโกะ
จะให้ไปสู้ฉันเนี่ยนะ มาจัดหนักกันเลยดีกว่า จะตอบแทนให้สาสมเลยเหมียว
ตัวฉันอยากเห็นจริงๆค่ะบุรินน่ะอยากจะเห็นโลกเปล่งประกายตลอดไปเลย
ฉันว่าฉันคงทำไม่ไหวแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่คาเฟ่เหมียวเหมียว
จากนี้ฝากด้วยนะผู้ช่วยของเรา
ขอรักเอเลี่ยนไปแล้วนะ
มนุษย์อย่างพวกเรานะล้วนเป็นตัวตนของบาป